สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 นะคะสำหรับคาบนี้ ก็เป็นการเรียนคาบที่ 12 นะคะ ก็ใกล้จะสอบแล้วนะคะเหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆนะคะที่ผ่านมาแบบฝึกหัดแล้วก็ใบงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างก็ขอให้นักเรียนรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะได้จบอย่างสวยงามไม่ต้องมีปัญหาติดรอติดศูนย์อะไรนะคะทีนี้เราก็ไปดูคลิปที่ 1 กันเลยนะคะไปดูสไลด์ที่ 1 กันเลย นักเรียนดูเรื่องนะคะ Turn it up จากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของ present perfect นะคะ present perfect ซึ่งถ้าทบทวนก็ประกอบไปด้วยโครงสร้างนะคะ I บวก have บวก verb ช่องที่ 3 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มีคำว่า since for คำว่า yes คำว่า already ประกอบในประโยคนะคะแล้วก็อีกหลายคำเช่นยังมีคำว่า just นะคะทีนี้บทนี้เป็นการต่อเนื่องนะคะ เรามาดูบทสนทนานี้เขาคุยกันเรื่องอะไรสังเกตดูภาพนะคะ What can you see in the picture? ในภาพมีอะไรบ้างเราดูแล้วเราลองสังเกตว่าบทนี้นอกจากมันเชื่อมโยง present perfect แล้วมันน่าจะเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอะไรด้วยหาคำตอบในใจนะคะทีนี้ลองไปฟังเรื่องราว
Folder 2, Unit 4.2, Exercise 1. Turn it up.
Would you like something to drink, Erin?
No, thanks. Oh, I love rock. I'll turn it up.
Turn it down, Erin! My parents have gone out, but my sister's upstairs. She'll tell us off.
Sorry. But it's such a great song. Have you heard the Goo Goo Dolls' new single?
Yes, I have. I think it's fantastic.
So do I. I bought the CD last week.
Really? So did I. Have you ever been to one of their concerts?
No, I haven't.
Neither have I. They played in London last year, but I couldn't go.
Can I see what other CDs you've got, Julie?
Sure.
What's this?
That's my dad's CD, stupid. You're looking at his collection.
I don't like his taste in music.
Neither do I. He mostly has classical music or jazz, but this one's really great. It's the Rolling Stones. I love them.
Oh, I don't.
What? The guitarist Keith Richards is phenomenal.
Julie, what about your sister?
<laughs> จบเรียบร้อยนะคะ พอจะรู้เรื่องไหม น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก ได้ยินเสียงอะไรบ้างเมื่อกี้ มีเสียงดนตรีนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้ต่อเนื่องจากบทที่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเสียงดนตรีนะคะ บทที่แล้วมันก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพยนตร์หนังต่างๆนะคะ บทนี้ก็บอกแล้วว่าเกี่ยวกับ entertainment entertainment ก็คือสิ่งที่ให้ความบันเทิงทีนี้มาดูสองคนนี้คุยอะไรกัน Who is she? She is Julia and Irene นะคะ Would you like something to drink, Irene? Irene Would กับ like อยู่คู่กัน ถามถึงความต้องการ คุณจะดื่มอะไรไหม Irene No, thank oh I love rock. I will turn it up. เขาบอกว่าไม่ละ แล้วเขาบอกว่า I love rock ฉันชอบแนวเพลง rock นั่นเอง แล้วก็เร่งเสียงหน่อยประมาณว่าฉันจะเร่งเสียง จูเลียเขาก็บอก turn it down, Irene เบาเบาเบา My parents have gone out. พ่อแม่ฉันอะไปข้างนอก but my sister upstairs. แต่น้องสาวฉันอะอยู่ข้างบนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ไอรินก็บอก sorry, but it's such a great song. Have you heard the Goo Goo Doll new single? เขาก็ขอโทษ แสดงอาการขอโทษ แล้วก็ถามถึง Goo Goo Doll Goo Goo Doll นี่คือเป็นชื่อนักร้อง เป็นชื่อวงดนตรีนะคะถามถึงเพลงใหม่ new single นะคะจูเลีย yes, I have. I think it's fantastic. ฉันคิดว่ามันแบบสุดยอดอะไรประมาณอย่างนี้เอริน so do I. So do I อันนี้นะคะ นักเรียนวงกลมไว้เลยนะคะ เป็นการตอบที่แสดงความเห็นด้วยนะคะ ความเห็นด้วยที่เป็นประโยคบอกเล่าก็บอกว่าฉันคิดว่าวง Goo Goo Doll เนี่ยมันสุดยอดมันนั่นมาก ไอรินเขาก็เห็นด้วย I bought the CD last week. ฉันก็ได้ซื้อ CD เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจูเลีย Really? จริงเหรอ So did I. Have you ever been to one of their concert? Have อยู่หน้านะคะ อันนี้ก็พูดถึง present perfect มีคำว่า ever คุณเคยไปคอนเสิร์ตเขาไหม ประมาณอย่างนั้นนะคะ คุณเคยไปคอนเสิร์ตเขาไหมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย No, I haven't. ไม่เคย Neither have I. คำว่า neither have I อันนี้วงกลมอีกนะคะ เป็นประโยคที่เห็นด้วยแต่เห็นด้วยกับประโยคปฏิเสธ อันนี้บอกว่าไม่เคยไปประมาณว่าก็คือเห็นด้วยก็คือไม่เคยไปนะคะ They play in London last year, but I could not go. บอกว่าวงเนี้ยเขาเล่นที่ ลอนดอนเมื่อปีที่แล้ว แต่ฉันก็ไม่ได้ไปหรอก Can I see what other CD you got, Julia? Sure. ประมาณว่าเห็น CD ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะ Irene What's this? Julia: That's my dad's CD, stupid. You looking at his collection. ก็ประมาณว่าเป็น CD ของพ่อเขาที่สะสมนะคะ ที่สะสม collection เก็บไว้อะไรประมาณอย่างนี้ เอรินก็บอก I don't like his taste in music. แต่ฉันไม่ชอบเอรินบอกจูเลีย Neither do I. อันนี้ก็เป็นประโยคเห็นด้วย ก็คือฉันก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันเลย He mostly has classical music or jazz. ก็ประมาณว่าเกือบทั้งหมดอ่ะเป็นดนตรีที่แบบค่อนข้างโบราณ เป็นคลาสสิก classical เป็นดนตรีแจ๊สเบาๆอะไรแบบนี้ But this one really great. It's the Rolling Stone. I love them. แล้วก็มีวงดนตรี Rolling Stone เนี่ยก็คือเขาชอบ Oh, I don't. แต่ฉันน่ะไม่ชอบจุดไอเอเรนบอกจูเลีย What? The guitarist Keith Richards is phenomenal. เขาบอกว่ามีมือกีตาร์ชื่อเนี่ยชื่ออันนี้นะคะ Keith Richards เนี่ยอีรินก็เลยเร่งเสียงดังขึ้นจากเนื้อเรื่องนะคะอีรินก็บอก Julia, what's about your sister? เอาแล้วน้องสาวเธอล่ะอะไรประมาณอย่างนี้ก็เขาแบบลืมตัวอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้ไปดูสไลด์นี้ก็เป็นประโยคคำถามจากเรื่องนะคะจากเรื่องที่อ่านไปเมื่อกี้ Has Julia parents gone out? พ่อแม่ของจูเลียไปข้างนอกใช่ไหม Yes, they have. ขึ้นต้นด้วย have ลงท้ายด้วย have นะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่ง What does Julia think about the new Goo Goo Dolls singer? เขาถามว่าจูเลียเนี่ยเขาคิดยังไงกับนักดนตรีคนนี้ Goo Goo Dolls singer เนี่ยค่ะเราก็ดูในเนื้อเรื่องก็เขียนตอบไปได้นะคะ Do both Erin and Julia like the Goo Goo Dolls? Both นี่คือทั้งคู่ก็ประมาณว่าทั้งอีรินและจูเลียเขา like ชอบทั้งคู่ใช่หรือไม่นะคะอ่ะครูแปลให้2ข้อที่เหลือไปเขียนคำถามนะคะ แล้วก็หาคำตอบนะคะ เขียนลงในสมุดแบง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 ท่าโอเค ต่อไปนะคะ ผ่านจากสไลด์ที่แล้ว คราวนี้เรามาฟังดนตรีกันนะคะนักเรียนคงเคยได้ยินเรเก้แจ๊สฮิปฮอป classical music heavy metal pop blue rock แต่ละอย่างนะคะเรเก้แนวดนตรีเป็นยังไงน่าจะคุ้นที่สุดอันนี้ เดี๋ยวจะให้ลองฟังนะคะ แล้วก็ลองเขียนตัวเลขด้วยดินสอไปว่ามันเป็นแนวเพลงแบบไหนนะคะไปเลย
Exercise 3. 1.
อันนี้ข้อหนึ่งแนวเรเก้นะคะเขาเฉลยไปแล้ว
2.
แนวนี้เป็นแนวไหนนะคะ เดี๋ยวใครไม่รู้ เรามาทำความรู้จักกันทีหลัง ตอนนี้ลองฟังไปก่อน แล้วลองคิดว่าเออมันน่าจะเป็นแนวไหน
3. 4.
เป็นแบบไหนฮิปฮอปไหมแบบนี้ใช่ไหมก็ลองดูนะคะ
5. 6. 7. 8.
จบลงไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นักเรียนฟังไปแล้วนักเรียนลองดูนะคะว่าเธอเลือกถูกไหม อย่างน้อยๆคือว่าฮิปฮอปน่าจะถูกนะฮิปฮอปเพลงแจ๊สเพลงป๊อปลองไปดูเฉลย นี่มาแล้ว ตรงมั่งไหมคะทีนี้เธอก็ลองไปลองฟังย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะว่าเออแนวเรเก้มันเสียงยังไงเนาะฮิปฮอปมันเป็นยังไงนะคะโอเคต่อไปสไลด์ ทีนี้นะคะ เมื่อเรา รู้จักแนวเพลงแล้ว ก็มารู้จัก นักดนตรีแต่ละอย่างนะคะอันนี้ guitarist ก็คือมือกีตาร์นั่นเอง saxophonist นักเรียนคะนักเรียนสังเกตนะ ถ้ากีตาร์เฉยๆกีตาร์มาถึงตัว R เป็นเครื่องดนตรี เติม ist เข้าไปกลายเป็นคน หลายคำเลยนะคะ ดูนะ saxophone เติม ist saxophonist กลายเป็นคนเล่นแซกโซโฟนนะคะ drummer drum เฉยๆแค่นี้นะ drum แปลว่ากลอง เติม er เข้าไปก็กลายเป็นคน เหมือนครูเหมือนกันนักเรียนเคยสังเกตไหม teach เฉยๆแปลว่าสอน พอเติม er กลายเป็น teacher ก็คือเป็นครูหรือผู้สอนนะคะ ทีนี้สังเกตได้ว่าจะมีการเติม ist แล้วก็ er แล้วก็จะกลายเป็นคนนะคะ ต่อไป keyboardist keyboardist อันนี้ก็คือมือคีย์บอร์ด singer sing เฉยๆแปลว่าเพลงพอเติม er เข้าไปก็กลายเป็นคน เป็นผู้ร้องเพลงหรือนักร้องนั่นเองนะคะ ต่อไป bass guitar bass sorry bass guitarist ต่อไป pianist นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็เลือกเขียนไปได้เลย
Exercise 5.
Guitarist. 1. Pianist. 2. Singer. 3. Saxophonist. 4. Drummer. 5. Keyboardist. 6. Bass guitarist.
โอเค น่าจะทันนะคะ ไม่ทันเธอย้อนไปฟังซ้ำนะคะ แล้วก็จำเองอันนี้มาจากเปียโนนั่นเองนะคะ pianist เป็น pianist มาจากเปียโนนั่น อันนี้คือเฉลยนะ น่าจะทันแหละ ใช่นะคะ นักเรียนดูนี่ He played the guitar. He played the guitar. เขาเล่นกีตาร์นะคะก็เขาก็คือจะต้องเป็นนักกีตาร์นั่นเองก็จะเป็น he is a guitarist อันนี้ง่ายๆนะคะ เธอสามารถลองเขียนแล้วก็เปลี่ยนคำได้ง่ายๆด้วยตนเองนะคะทีนี้ลองมาดูอันนี้ที่ครูบอกเมื่อตอนต้นนะคะ I think it's fantastic การพูดประโยคเห็นด้วย เห็นด้วยกับประโยคบอกเล่าโดยการใช้ do เอ้ย sorry so do I ส่วนประโยคนี้นะคะ I don't like his taste in music อันนี้คือเขาไม่ชอบ อันนี้ก็คือเป็นประโยคเห็นด้วยนะคะ แต่เห็นด้วยกับประโยคปฏิเสธ เขาใช้คำว่า neither do I นะคะ ต่อไป I love the Rolling Stone ฉันชอบ วงดนตรีอันนี้ Oh I don't ฉันไม่ชอบ อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ให้เธอดู คำที่แสดงการเห็นด้วย แล้วก็เห็นด้วยกับประโยคบอกเล่า แล้วก็เห็นด้วยกับประโยคปฏิเสธนะคะ นี่นะ เราก็สามารถดูได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำนะ He played the saxophone เขาก็จะเป็น He's a saxophonist. He played the keyboard, sorry, he plays the keyboard. He is keyboardist นะคะ She used the microphone เขาใช้ไมโครโฟน เขาก็ต้องเป็นนักร้องก็จะเป็น She's singer. He played the piano. He's pianist. He plays the drum. He's a drummer. He play the bass guitar. He's a bass guitarist นะคะ ตามนี้นะ อันนี้ไม่เป็นไรนะ นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ